ยาย ยาย ยายเฮ็ดหยังกินมื้อนี้นั่น เฮ้อ โอ้ย คือได้เสื้องามแท้ เฮ้อ คือได้เสื้องามแท้ แต่ยายเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ โอ้ มานั่งเฝ้าหม้อหมู <laughs> โอ้ย หอมบ่ลูก หิวเด้แม่ หิวเด้ ยามใดสิแล้วจักเทื่อนี้ หมูมันคือนานสุกแท้ ยาย ยายคือได้เสื้องามแท้ยาย โอ้ย น้ำลายไหลบ่ หือ แม่ ยามใดสิสุกจักเทื่อนี้ ถ้าแป๊บหนึ่ง นั่งคอยก่อน แคนน่อน แคนน่อนตายปัง แคนน่อนตายปัง ปัง แคนน่อน แคนน่อน ตายปัง เออ โอ้ เสื้อเว้าหลังอีกต่างหาก มา คือได้เสื้องามแท้ลูก หือ ได้เสื้องามแท้ ขนเหลื่อมมาบๆ โอ้ย แม่นหมาหรือแม่นหมู เบิ่งดากมื้อนั้น หมาหรือหมูนั่น เอ้ย สองโตนั่น วันนี้อากาศหนาวนะคะ วันนี้อากาศหนาวมากเลย สุกแล้วนะครับทุกคน สุกแล้วอ้วน ให้เย็นก่อนลูก สวัสดีครับ ผมชื่อสีหลอดครับ สวัสดีครับ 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 ผมชื่อ หอม แม่ก็จะใส่เสื้อเท่ครับวะ สุกแล้วลูก สุกแล้ว สุกแล้ว เย็นแล้ว เย็นแล้ว โอ้ย หนาวเด้ อุ้ย อุ้ย